สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องเพชรมงคลชาแนลครับ พามาติดตั้งเบาะแค็ปวีโก้แชมป์ครับ มาดูวิธีติดตั้งกันครับ อย่างแรกครับ เปิดกล่องเช็คสินค้าครับว่า ได้มาครบถ้วนหรือเปล่า มีอะไรชำรุดไหมเสียหายไหม ถ้าไม่มีเสียหายไม่มีชำรุดก็ ทำการติดตั้งครับ อย่างแรกก็ถอดของเดิมออกก่อนนะครับ แล้วก็ถอดพนักพิง แคป จะมีอยู่ 3 ชิ้นนะครับ ค่อยๆง้างออก จะเป็น กิ๊บล็อก พลาสติกนะครับ ค่อยๆง้าง นี่ครับชิ้นที่ 1 ออกแล้ว ชิ้นที่ 2 เบาะครับ เบาะพนักพิง คลายน็อตออกครับ น็อตมีอยู่ 2 ตัว เอาออกแล้วก็ใส่ไว้ที่เดิมครับ ขันน็อตไว้ที่เดิมถอดเบาะออกมาแต่เบาะอย่างเดียว ตัวที่เป็นกิ๊บล็อกก็ถอดออก ด้วยนะครับ ที่มันติดอยู่กับ ตัวรถนะครับ เอาไปเสียบไว้ที่ อะไหล่ที่ถอดออกไป กันหายครับ ครับชิ้นที่ 3 เป็นกิ๊บล็อกเหมือนกัน ทำความสะอาดกันหน่อยครับ เริ่มติดพนักพิงก่อนครับ สังเกตรูข้างบนนะครับ จะเป็นรูอยู่ 4 รู แต่ตะขอมันมีอยู่ 3 ตะขอนะครับ ที่อยู่หลังเบาะ เสียบตะขอให้ตรงรูนะครับ มันจะพอดีเป๊ะเลย ถ้าไม่พอดีก็ หา อะไรก็ได้ครับมาง้าง ตะขอที่เบาะก็ได้ หรือง้างที่ตัวถังรถก็ได้ครับ ให้รูมันพอที่จะ เข้ากันได้ อันนี้ตัวเบาะนะครับ ยิงน็อตสกรู เกลียวปล่อย 4 ตัวครับ แถบมากับเบาะอยู่แล้ว ใช้สว่าน แบตสว่านไฟฟ้าได้หมดครับ โอเคครับ นี่แหละครับ สวยงามเลยติดตั้งเสร็จแล้ว ที่สำคัญนั่งสบายมากครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ